วันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามความสำเร็จของการจัดงานสัมมนาพิเศษ APCO for Senior หัวข้อ อะฮ่า ย้อนวัยระดับโครโมโซม เพื่อการดูแลสุขภาพมิติใหม่ เน้นให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลจากภายใน โดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนหรือ APCO และหัวหน้าทีมนักวิจัย Operation BIM CEO นักวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญนวัตกรรมระบบภูมิคุ้มกัน และรองศาสตราจารย์ดรปรียาลีฬหกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการชะลอวัย โดยมีผู้สูงวัยทั้งหญิงชายที่กำลังเข้าสู่สังคมอายุยืนจากทั่วประเทศให้ความสนใจเข้าร่วมฟังบรรยาย ทั้งนี้เรื่องที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษคือเรื่องระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย การกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน เซลล์ทีพิฆาตที่จะช่วยกำจัดเชื้อโรคร้ายแรงให้กับร่างกาย เช่น มะเร็ง เชื้อไวรัสต่างๆ นอกจากนี้ยังมีความรู้เรื่องใหม่เรื่องเทโลเมียร์หรือหมวกหุ้มปลายโครโมโซมก็ได้รับความสนใจมากเช่นกัน โดยเฉพาะล่าสุดที่นักวิทยาศาสตร์ของไทยทีมคณะวิจัย Operation BIM ของบริษัทแอปโกประสบความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรมวัฒนชีวา เป็นสารสกัดจากธรรมชาติพืชกินได้ 5 ชนิด คือ มังคุด ถั่วเหลือง งาดำ ใบบัวบก และฝรั่ง อีกทั้งยังได้รับความรู้และคำแนะนำเรื่องโภชนาการชะลอวัยเพื่อการเลือกรับประทานที่เหมาะสมกับวัย และคำแนะนำถึงอาหารที่ต้องระวังและพึงหลีกเลี่ยงอีกด้วย
คุณผู้ชมคะไปกดไลค์แฟนเพจ Thailand Weekly หรือยังคะ ถ้าหากว่ายังไปกดไลค์ได้เลยนะคะ เพราะถ้าหากว่าคุณผู้ชมพลาดช่วงไหนไปก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน เรากลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ คุณผู้ชมทาง ThairathTV ช่อง 32 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สิงคโปร์ที่แรกและก็ที่เดียวของโลก